ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง Bao rin วันนี้ก็ มาดูบรรยากาศนะครับ ถนนหนทางในกรุงเทพมหานครกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ถนนกรุงเกษม ถนน กรุงเกษมนะครับ แยกสะพานขาว ข้างหน้าก็เป็นถนนหลานหลวง ด้านข้างฝั่งขวาก็เป็นคลองนะคลองผดุงกรุงเกษม ที่มีต้นฝางนะที่ดอกสีส้มๆแดงๆนะครับ ก็มาถึงแยกเทวกรรมนะครับ เลี้ยวขวาก็จะไป นางเลิ้งนะครับไปยมราช ถนนนครสวรรค์นะ ที่รถวิ่งอยู่นะข้างหน้าเนี่ย เลี้ยวขวาก็จะไปสามแยกนางเลิ้งนะครับไป ถนนพิษณุโลกไปออกยมราชไปประตูน้ำเงี้ย ตรงไปก็จะไปลาดดำเนิน ก็พานั่งรถเลาะนะครับวันนี้ ฝั่งพระนครนะครับ ออกมาจากตลาดโบเบนะครับถนนกรุงเกษม ก็มาถึงถนนลาดดำเนินนะครับนี่ แยกมัฆวานรังสรรค์ ตรงเนี้ยครับ แยกมัคควานนะถนนราชดำเนินนอก เลี้ยวขวาก็ไปลานพระรูปไปสวนอัมพรนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปผ่านฟ้าถ้าเราตรงไปก็จะไปเทเวศนะครับไป บ้านสีเสาไปเทเวศไปอะไรพวกนี้แหละ ไปบางลำพูก็ได้นะ องค์การสหประชาชาตินะครับนี่ หลังคาสีเขียวนี่ นี่คือถนนราชดำเนินนะครับ ราชดำเนินนอกนะ ข้างหน้าก็จะเป็นแยกจปร.เลี้ยวขวาก็จะขึ้นสะพานพระราม8แต่ว่าผมจะไม่เลี้ยวนะเพราะว่า สะพานพระราม8นี่เคยขึ้นบ่อยละ ตรงไปก่อนนะครับ นี่คือถนนราชดำเนินนะครับนี่ กระทรวงคมนาคมนะอยู่ฝั่งซ้าย ข้างหน้าก็เป็นแยกผ่านฟ้านะครับผ่านฟ้าลีลาศ นี่ถนนราชดำเนินนะ ราชดำเนินกลาง แล้วก็มาแยกป้อมมหาการนะครับถนนมหาชัย เลี้ยวซ้ายมาทาง นี้นะครับจะไป สำราญราษฎร์ ป้อมมหาการนะครับนี่ฝั่งซ้าย วัดราชนัดดา ตรงนี้ก็มีชุมชนนะริมคลอง คลองวัดราชนัดดานะ หรือว่าคลองหลอดนี่แหละเนี่ยฝั่งขวาเนี่ย ฝั่งซ้าย วัดเทพธิดาราม อยู่ติดกัน มาสี่แยกสำราญราษฎร์นะครับแถวนี้ก็มีขายอะไรนะ ผัดไทยใช่ไหมประตูผี แถวนี้แหละ แยกสำราญราษฎร์นะครับเลี้ยวซ้าย ถ้าตรงไปก็จะไปสามยอด เลี้ยวซ้ายมาทางนี้นะครับ แม้นศรี ก็ข้ามคลองนะครับ คลองรอบกรุง ก็เป็นถนนบำรุงเมืองนะ มาออกแยกแม้นศรีนะครับ ตรงนี้ สี่แยกแม้นศรีนะครับเลี้ยวขวาก็ไปวรจักร เลี้ยวซ้ายก็ไปหลานหลวง ตรงไปก่อน เป็นถนนบำรุงเมืองนะครับนี่ตรงนี้ก็คือซอยสวนมะลินะครับ สวนมะลิซอย1ซอย2นี่แหละแถวเนี้ย ข้างหน้าก็เป็นสามแยก เลี้ยวขวานะครับ ถนนยุคล2เลี้ยวขวาไปทางเสือป่า เลาะนะครับวันนี้ แถว ฝั่งพระนคร นี่รถเมล์ยูโรนะเนี่ยสีส้มเนี่ย204ห้วยขวางท่าน้ำราชวงศ์ วิ่งเส้นนี้ ถนนยุคลนะครับ รถติด นี่ก็เป็นธนาคารกรุงไทยนะฝั่งขวา สำนักงานใหญ่หรือเปล่า อาคารสวนมะลินะครับ ถนนยุคนนะครับ รถเยอะจริงๆถนนเส้นนี้ เป็นถนน4เลนนะแต่ว่าวิ่งได้2เอง รถมันจอดกันนะครับ สถานีดับเพลิงสวนมะลินะ ก็อยู่ในแถวแถวสวนมะลินะ นี่ก็มาถึงแยกโรงพยาบาลกลาง ครับ แถวนี้เขา รถจอดนี่เต็มเลยนะครับข้างทางนี่ เลนซ้ายจอดมาจนถึงไฟแดงเลยดูสิ ได้ยินแต่เสียงมองหาไม่เจอ มาทางนี้นะครับถนนเสือป่านะครับฝั่งขวาก็คือโรงพยาบาลกลางนะ ดูเขามีเส้นแดงเส้นกากบาทด้วยนะครับตรงถนนเส้นนี้ โรงพยาบาลกลางนะครับฝั่งขวา แถวแยกเสือป่านะครับถนนเสือป่า ถนนเจ้าคำลบ ก็พามาเลาะดูนะครับวันนี้ได้ข่าวแถวๆนี้นะครับ ว่าคนติดโควิดเยอะนะครับแถว ตลาดเสือป่านะครับ ถนนเสือป่าแถวคลองถมเนี่ย ร้านหมดโทรศัพท์ร้านอะไรพวกนี้นะครับ แถวนี้ ก็มาถึงแยกเสือป่านะครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ เลี้ยวซ้ายมาทางวัดมังกร ถนนเจริญกรุงนะครับ นี่คือ แถวถนนเจริญกรุงนะครับนี่วัดมังกรก็อยู่ฝั่งซ้าย ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับตรงนี้ เนี่ยสถานีเขาอยู่ฝั่งขวานี่ครับ สถานีวัดมังกรนะครับ รถไฟฟ้าใต้ดินสายสีน้ำเงิน นี่คือถนนเจริญกรุงนะครับนี่ เลี้ยวนี่ก็เป็นซอยเท็กซัสนะ แยกหมอมีนะครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปวงเวียน22ตรงไปก็มันเป็นกี่แยกให้1 2 3 4มันเป็น5แยกนะ5แยกหมอมีนะตรงนี้ ถ้าไปทางขวาเฉียงเฉียงหน่อยก็จะไปถนนเจริญกรุง ไปเยาวราชนะครับ ตรงนี้มันก็งงๆอยู่นะ ไปออกวงเวียน22ฝั่งซ้าย เลาะไปเรื่อยนะครับ อันนี้ ถนนเจริญกรุงนะครับนี่ มาทางนี้ ตรงไปก็ไปถนนเจริญกรุงนะครับ เลี้ยวขวาก็เข้าเยาวราชนะ นี่ครับ มาทางนี้ก็เป็นถนนเยาวราชนะครับแยกเฉลิมบุรี ติดไฟแดงอีก นี่รถเมล์สีส้มนะรถเมล์ยูโรนะ นี่คือถนนเยาวราชนะครับวันนี้ก็มาเลาะกันอีกครั้งหนึ่ง ดูบรรยากาศแถวนี้สักหน่อยนะครับ รถเมล์สาย25นะ นี่คือถนนเยาวราชนะครับ ในยุคโควิด <laughs> นี่ขนาดเยาวราชนะเนี่ย ยังเงียบขนาดนี้นะครับนี่เป็นวันนี้วันพุธนะ เวลาตอนนี้ก็10 โมง กว่าๆ ถนนเยาวราชนะครับ โอ้ จอดไม่ทัน คนข้ามทางม้าลาย ก็จะมีคนข้ามไปมาอย่างนี้แหละครับ ข้ามทางม้าลายมั่งหรือว่าก็ข้ามได้ ไม่ใช่ทางม้าลายเขาก็เดินข้ามไปมา แยกราชวงศ์นะครับตรงนี้ ตรง หัวมุมขวานี่ก็เป็นไชน่าทาวน์นะ เลี้ยวซ้ายก็จะไปท่าน้ำราชวงศ์ เลี้ยวขวาก็จะไปถนนเสือป่า ไปกันต่อนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ถนนเยาวราชนะครับมาถึงนี่เลย นี่ฝั่งซ้ายก็เป็นสำเพ็งนะ ฝั่งขวาก็คลองถมนะครับ ข้างหน้าก็เป็นแยกวัดตึกนะครับ ออกซ้ายก็ขึ้นสะพานปกเกล้านะครับ ตรงไปก็ สะพานเหล็กนะครับ มาข้าม คลองโอ่งอ่างนะครับตรงนี้นี่ แยกวังบุรพา ห้างเมกะพลาซ่านะสะพานเหล็ก เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้แหละที่เขา รื้อออกนะครับ สะพานเหล็ก ก็รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็มีก็วิ่งกัน ไม่ค่อยติดกันเท่าไหร่นะครับรถก็ไม่เยอะ แยกวังบุรพานะฝั่งซ้ายก็จะเป็นพาหุรัตน์ แต่ก่อนตรงนี้นี่เป็นเมอรี่คิงนะห้างตรงนี้ มาทางนี้นะครับมาถึงแยก สามยอดนะครับ ก็มาถนนเจริญกรุงเหมือนเดิมนะครับ นี่คือถนนเจริญกรุงนะ เส้นทางรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ฝั่งขวาก็จะเป็นสถานีสามยอด สถานีใต้ดิน ก็ยังอยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์นะ ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับวันนี้ แถวพระนคร ก็พาเลาะนะครับ เลี้ยวซ้ายมา ถนนบูรพา ตรงดิโอลด์สยามพลาซ่านะ แถวนี้เขาก็เป็นเขาเรียกว่า ขายปืนน่ะแถวเนี้ย ที่เขาขายปืนแบบถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีแต่ร้านขายปืนทั้งนั้นเลย แถววังบูรพาแถวพาหุรัตน์นี่แหละ ห้างดิโอลด์สยามพลาซ่านะครับ ถนนมาออกถนนพาหุรัตน์ เมื่อวานนี่กรุงเทพนี่ติดโควิดหลักพันนะวันนี้ลดเหลือ800กว่า แยกพาหุรัตน์นะครับ รถเมล์ ส้มนะรถเมล์ สายอะไร แยกพาหุรัตน์นะครับ มาออกถนนตีเพชร ตรงมหาวิทยาลัยวิทยาลัยเพาะช่างนะครับ ขวา วันนี้ผมมาส่งของให้ลูกค้านะครับ ก็เลยรีวิวพาเลาะพาเที่ยวนะครับ นั่งรถเที่ยวกัน แถว เกาะรัตนโกสินทร์นะครับ จากโบเบมา ลาดดำเนินแล้วก็มา แถวเยาวราชอย่างเงี้ย สะพานพุทธนะครับ ตรงนี้ ผมจะขึ้นสะพานพุทธนะครับ ข้ามไปวงเวียนใหญ่ กลับบ้านนะครับ คลิปนี้ก็ยาวอยู่นะครับ20 กว่านาที นี่ครับสะพานพุทธ วันก่อนก็มา รีวิวให้ดูแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ใส่เสียงบรรยายนะครับ วันนี้ก็ข้ามสะพานพุทธกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากฝั่งพระนครไปฝั่งธน ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Bao rin นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ